ได้เวลาตะเว็นตกดิน ยายจีแชนแนลมาแล้วจ้า มื้อนี้สิพาทำเมนูซุปมะเขือจ้า ซุปมะเขือสดจากรั้วของเฮาจ้า อันนี้ก็เป็นต้นบักนาวจ้า ต้นบักนาวของเฮาเนาะ มื้อนี้ไปหาเก็บผักชีจ้า ผักชีที่เฮาปลูกไว้ เฮาก็บำรุงดินตั้งแต่ตอนแรกละจ้า แล้วก็บ่ได้เอาปุ๋ยขี้วัวขี้หยัง บ่ได้เอามาใส่เพิ่นเพิ่มอีกจ้า เพิ่นก็เลยเป็นต้นน้อยๆ แบบนี้ละจ้าพี่น้อง ผักชีนะ ก็เลยเป็นต้นน้อยๆ จั่งซี้ละจ้า แต่ว่าหอม หอมแซ่บจ้า เพราะว่าได้กินหลายเมนูแล้ว ผักชีเฮานี่เนาะ ไปจ้า หาเก็บผักกันต่อ เก็บผักสดจากรั้วของเฮาจ้า อันนี้ก็เป็นใบชะพลูจ้า ใบชะพลูหรือว่าผักคุณเลิศ หอมคือหยังนี่จ้า แค่เด็ดนี่ก็หอมแล้ว แล้วก็แซ่บพร้อม ผักคุณเลิศนี่มีประโยชน์มากมายนะพี่น้อง ประโยชน์เพิ่นหลายแฮง เฮาปลูกใส่กระถางน้อยๆ ไว้ถ้าเด็ดกินนี่จ้า เด็ดยามใดเขาก็แตกออกมาให้กินเรื่อยๆ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตกจ้า ใบชะพลูนี่ งามคัก พอแล้วล่ะจ้า เอาไปแค่นี้ละจ้า พอกินเนาะ บัดทีนี้ก็ไปเก็บผักสลัดของเฮาจ้า ผักสลัดไฮโดรโปนิกของเฮา เก็บจักสองต้นจ้า พอดีกินกับซุป เพราะว่าผักสดนี่กินกับซุปบักเขือนี่แซ่บแฮงจ้า อันนี้ก็เป็นผักสลัดกรีนโอ๊ก แต่ว่ามันไม่เหมือนกรีนโอ๊กบ้านเขาเจ้านะคะ มันยาวยืด เพราะว่ายายจีแชนแนลใส่ปุ๋ยเทื่อเดียวจ้า
แล้วล่ะจ้า ซุปบักเขือ ซุปบักเขือเฮานี่เนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุยคำใหญ่ๆ แซ่บปานหยังเด้อจ้า ผักเกษตร แซ่บคักจ้ะ สลัดเฮา ข้าวก็ฮ้อน ติดมือ อันนี้เป็นดอกกระเทียมเถาจ้า ใบชะพลู แซ่บคัก ผักชีเนาะ ม่วนจ้ะ ม่วนเป็นคำโลด คุยแบบที่เนี่ย แซ่บคัก ลืมจ้า เนี่ย โตที่เด็ด เอา หมากลิ้นฟ้า แซ่บคักจ้ะ ลิ้นฟ้าสด หมากลิ้นฟ้าหวานบ่จ้ะ ซื้อมาจากตลาด มาแซ่บนำกันนะจ้า ซุปบักเขือ